นลินเป็นแม่บ้านเต็มเวลา เธอทุ่มเทดูแลกรและน้องกานต์ด้วยความรักและเอาใจใส่ ครอบครัวของเธอเป็นที่อิจฉาของเพื่อนบ้านและญาติพี่น้อง เพราะกรดูเป็นสามีที่ดีและเป็นพ่อที่อบอุ่น แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือกรเริ่มห่างเหินจากเธออย่างเงียบๆ นลินสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น กรกลับบ้านดึก ขึ้นทุกวัน อ้างว่ามีงานยุ่ง และเริ่มสนใจโทรศัพท์มากกว่าการพูดคุยกับครอบครัว เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าเขาคงเหนื่อยจากงาน แต่ในใจกลับกังวลมากขึ้น วันหนึ่ง นลินพบใบเสร็จโรงแรมในกระเป๋าเสื้อของกร เธอเริ่มสงสัย แต่พยายามทำใจเย็นและค้นหาความจริง เธอตรวจสอบบัญชีของธนาคารและพบว่าเขาโอนเงินจำนวนหนึ่งให้กับชื่อที่เธอไม่รู้จัก หลังจากเฝ้าสังเกตอยู่พักใหญ่ นรินทร์จึงรู้ว่าแพรวาผู้ช่วยสาวในบริษัทของกรคือผู้หญิงคนนั้น เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับกรในคืนหนึ่ง เมื่อเด็กๆเข้านอน นี่อะไร นรินทร์ยื่นหลักฐานให้เขาดู กรดูตกใจและพยายามแก้ตัว แต่สุดท้ายก็ยอมรับความจริง นรินทร์ยังไม่อยากให้ครอบครัวพังทลาย เธอขอให้กรเลิกกับแพรวาและกลับมาดูแลครอบครัว แต่กรอ้างว่าเขารู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตคู่และต้องการอิสระ คำพูดเหล่านี้ทำให้นลินเจ็บปวด แต่เธอยังเชื่อว่าความรักและลูกจะทำให้เขากลับมาคิดได้ นรินทร์เริ่มปรับตัวเอง พยายามเป็นภรรยาที่ดีขึ้น เธอเข้าคอร์สทำอาหาร ดูแลตัวเองให้ดูดี และยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองตามคำแนะนำของเพื่อนสนิท แต่กรกลับดูเหมือนไม่สนใจเลย แพรวาเริ่มแสดงตัวมากขึ้น เธอโพสต์ภาพของตัวเองในสถานที่เดียวกับกรโดยเจตนา เพื่อยั่วให้นรินทร์รู้สึกไม่มั่นคง นรินทร์รู้ว่าเธอจะต้องจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างระมัดระวัง นรินทร์เริ่มเก็บหลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของกรและแพรวา เธอปรึกษาทนายความเผื่อกรณีที่ต้องฟ้องหย่า แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็หาทางป้องกัน ไม่ให้น้องการได้รับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่นรินทร์เจ็บปวด เธอได้รับกำลังใจจากแม่ของเธอที่เคยผ่านชีวิตแต่งงานที่ล้มเหลวเช่นกัน แม่สอนให้เธอรู้จักรักตัวเองและมองหาเป้าหมายในชีวิต นรินทร์ตัดสินใจกลับไปเรียนต่อในหลักสูตรที่เธอสนใจตั้งแต่ยังสาว ระหว่างนี้นรินทร์เริ่มสร้างรายได้จากการทำขนมขายในออนไลน์ น้องการเองก็ช่วยแม่เล็กๆน้อยๆ ซึ่งทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกแน่นแฟ้นขึ้น กรรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของนรินทร์ เขาเห็นว่าเธอเข้มแข็งขึ้นและไม่พึ่งพาเขาเหมือนเดิม แต่เขายังคงสับสนระหว่างความต้องการอิสระกับความรับผิดชอบต่อครอบครัว แพรวาไม่พอใจที่กรเริ่มกลับมาสนใจนรินทร์ เธอพยายามบีบให้กรเลือกเธอโดยการสร้างสถานการณ์ เช่น ปล่อยข่าวลือว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ กรจึงต้องเผชิญกับความกดดันอย่างหนัก นรินทร์รู้เรื่องนี้ เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับแพรวาอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเธอคิดว่าแย่งผู้ชายคนนี้ไปแล้วจะมีความสุข ก็ลองดูสิ แต่คนที่เสียใจที่สุดจะไม่ใช่ฉัน มันจะเป็นลูกของเรา กรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ซับซ้อน เขาเริ่มตระหนักว่าความสัมพันธ์กับแพรวาไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอย่างที่คิด ในทางกลับกัน เขากลับรู้สึกว่าจะสูญเสียเมื่อเห็นนรินทร์กับน้องการอยู่ด้วยกันโดยไม่มีเขา แพรวาเริ่มเผยธาตุแท้เมื่อกรพยายามถอยออกจากความสัมพันธ์ เธอขู่ว่าจะฟ้องร้องและทำลายชื่อเสียงของเขา กรต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ในที่สุดกรเลือกกลับมาที่บ้าน เขาขอโทษนรินทร์และสัญญาว่าจะเริ่มต้นใหม่ แม้นรินทร์จะให้อภัย แต่เธอก็ยื่นเงื่อนไขว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ หลังจากที่กรกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง นรินทร์ไม่ได้รีบร้อนตอบรับ เธอใช้เวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด รวมถึงความรู้สึกของตัวเอง เธอเริ่มตระหนักว่าแม้การให้อภัยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ชีวิตคู่ที่แข็งแรงต้องอาศัยความไว้วางใจที่สร้างขึ้นมาใหม่ นรินทร์ตัดสินใจพูดคุยกับกรอย่างเปิดเผย ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ เราต้องเป็นทีมเดียวกัน คุณต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าเราสามารถสร้างอนาคตที่ดีไปด้วยกันได้ ไม่ใช่เพื่อฉันคนเดียว แต่เพื่อกานต์ด้วย กรรับปากอย่างจริงจัง เขาพยายามกลับมาเป็นพ่อที่ดีและเป็นสามีที่มีความรับผิดชอบ เขาลาออกจากตำแหน่งที่ทำให้เขาต้องเกี่ยวข้องกับแพรวา และเปลี่ยนไปเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆของตัวเอง เพื่อใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น ในขณะที่กรพยายามกลับมาสร้างครอบครัว แพรวาไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆ เธอใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสร้างข่าวลือ และทำให้ชื่อเสียงของนรินทร์เสียหาย โดยกล่าวหาว่านรินทร์เป็นคนกักขังและควบคุมชีวิตของกร นรินทร์รู้ว่าการตอบโต้ด้วยความโกรธจะทำให้สถานการณ์แย่ เธอเลือกใช้วิธีทางกฎหมายและหลักฐานที่เก็บไว้เพื่อต่อสู้กับการกระทำของแพรวา แต่ในที่สุดแพรวาก็ถูกฟ้องร้องและถูกบังคับให้ยุติการคุกคาม ในช่วงเวลาที่ครอบครัวเริ่มฟื้นตัว น้องกานต์เองก็ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเริ่มมีคำถามเกี่ยวกับพ่อแม่และความสัมพันธ์ของพวกเขา นรินทร์เลือกที่จะพูดคุยกับลูกอย่างตรงไปตรงมาในระดับที่เหมาะสมกับวัย แม่กับพ่อมีปัญหากัน แต่พวกเรารักกันเหมือนเดิมนะลูก นรินทร์บอก พร้อมสอนให้ลูกเข้าใจ ถึงความสำคัญของการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ กรใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างความใกล้ชิดกับลูกมากขึ้น เขาพาลูกไปเที่ยว ทำกิจกรรมที่น้องการชอบ และใช้เวลากับครอบครัวอย่างแท้จริง แม้กรจะกลับมาดูแลครอบครัว แต่นรินทร์ไม่ลืมบทเรียนสำคัญจากสิ่งที่เกิดขึ้น เธอยังคงทำงานพัฒนาตัวเองต่อไป เธอเปิดร้านขนมออนไลน์อย่างเต็มตัว และกลายเป็นที่รู้จักของคนในชุมชน การทำงานทำให้นรินทร์พบเจอผู้คนใหม่ๆ และได้รับกำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน รวมถึงธีระเจ้าของร้านกาแฟที่ให้คำแนะนำเรื่องการทำธุรกิจ ธีระชื่นชมในความเข้มแข็งของนรินทร์และทั้งสองกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เมื่อเวลาผ่านไป ครอบครัวของนรินทร์กลับมาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ กรเริ่มมีบทบาทในธุรกิจเล็กๆของนรินทร์โดยช่วยดูแลการเงินและการตลาด ในขณะเดียวกัน น้องการก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในครอบครัวและมีความสุขมากขึ้น นรินทร์เองก็มีความสุขกับเส้นทางที่เธอเลือก แม้เธอจะให้อภัยกร แต่เธอก็ไม่ลืมที่จะปกป้องตัวเอง เธอวางแผนการเงินให้มั่นคง และสอนลูกให้รู้จักคุณค่าของความพยายามและความซื่อสัตย์ นรินทร์ยืนอยู่ที่หน้าร้านขนมของเธอ มองดูกรที่กำลังเล่นกับน้องการอย่างมีความสุข เธอยิ้มออกมา มิใช่เพราะทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเธอรู้ว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อครอบครัว เธอเรียนรู้ว่าการต่อสู้ของเมียหลวงไม่ใช่แค่การยื้อสามี แต่คือการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับตัวเองและลูก การให้อภัยและรักตัวเองเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เธอผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เรื่องราวจบลงด้วยภาพครอบครัวที่แข็งแรงขึ้น และนรินทร์ที่กลับมามีความสุขในแบบที่เธอเลือกเอง